สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับผมเกี่ยวผมฟรองนะฮะผมก็กลับมาอยู่ในเกมของ All Star Tower Defense กันแล้วนะครับผมก็คลิปนี้ เราก็จะมารีวิวตัวละครตามที่พูดไว้ตั้งแต่ต้นคลิปที่แล้วนะครับ ก็ ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนคงจะเห็นตัวละครใหม่กันแล้วนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง ซึ่งผมก็เห็นมาครบทุกตัวแล้วนะครับ แต่ผมสุ่มได้แค่สองตัวนะครับผม ตัวแรก วันนี้ผมจะมารีวิวสองตัวละครในคลิปเดียวเลยนะครับผมก็ตัวแรกก็เจ้า อาบาโทโลมิวคุมะนะครับผม ก็ stat เริ่มต้นก็ตีความเร็วการโจมตีสี่นะครับผมระยะ ยี่สิบสี่ แล้วก็ damage หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับผมคุมะตัวนี้รู้สึกจะเลเวลอ่าเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะฮะ อ่ะ ไหนว่า ผมลืมนะผมเอาไปแล้วผมลืม อ่ายี่สิบเอ็ดนะครับผม แล้วก็เจ้าลูฟี่สเน็กแมนก็เวลสามสิบหกนะครับผมก็ความเร็วโจมตี หกจุดห้า ระยะ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ damage สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับผมก็ คลิปจะเป็นยังไงว่าตัวละครจะดีแค่ไหนก็ ผมจะสรุปท้ายคลิปนะครับผมเดี๋ยวเราจะมารีวิวตั้งแต่การอัพขั้นแรกจนถึงขั้นสุดท้ายแล้วก็ใช้เงินเท่าไหร่นะครับผมในคลิปนี้ ก็ ไปดูกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะตัดเข้าไปตอนที่สามารถวางได้แล้วนะครับผมเพื่อจะให้ คลิปไม่ ช้าเกินไปนะฮะ โอเค โอเคครับผมก็ขั้นแรกของเจ้าคุมะก็ใช้หกร้อยนะครับผม stack แรกก็เหมือนเดิมนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูขั้นแรกกันของอัปเกรดขั้นหนึ่งของคุมะกันนะครับผม โอเคครับผมขั้นที่หนึ่งก็จะบวกระยะสองนะครับผมแล้วก็ damage สามร้อยสามสิบ damage นะฮะผมแล้วก็ การโจมตียังเป็นแบบเดิมอยู่นะครับผมเป็นการปล่อยคลื่นอัดอากาศไปข้างหน้านะฮะ ก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปขั้นที่สองกันนะครับผม โอเคครับผมขั้นที่สองก็จะบวกระยะสองครับผมแล้วก็บวก damage สามร้อยเก้าสิบเก้านะฮะก็ ขั้นแรกๆไม่ค่อยมีอะไรมากครับผมมันจะไป เริ่มเปลี่ยนขั้นที่สามนะครับผมขั้นที่สามก็ใช้พันสามนะเดี๋ยว ตัดไปตอนได้เงินนะฮะผม โอเค โอเคขั้นที่สามก็จะบวกลบระยะนะฮะลบระยะสี่ครับผมบวกบวกอ่าตีช้าขึ้นหนึ่งนะฮะ แล้วก็บวก สองพันสองร้อยสิบ damage นะครับผมแล้วก็ เป็นรูปแบบการโจมตีนะฮะผมเป็นการ ปล่อยคลื่นอากาศไปข้างหน้านะฮะ อืมเดี๋ยวเราไปขั้นที่สี่ต่อกันเลยนะครับผม โอเคครับผมขั้นที่สี่ก็จะบวกระยะ ยี่สิบแปด นะครับผมแล้วก็ตี ช้า ช้าขึ้นนะครับผมหนึ่งแล้วก็บวก สองพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า damage นะครับผมแล้วก็ เปลี่ยนรูปแบบการโจมตีนะครับเป็น L L E ล็อกเป้านะครับผมทรงกลมนะ ก็ มอนที่อยู่ในทรงกลมนี้ก็จะโดนหมดเลยนะครับผมไอ้กลมๆตรงนี้ขาวๆเนี่ยฮะ ก็ มันจะเป็นเหมือนการล็อกเป้านะครับก็ไม่รู้ว่าทำไมนะฮะ ก็จะเปลี่ยนได้ครับผมเป็นเป็น first เป็น last เป็น strong เป็น wicked นะฮะเปลี่ยนได้หมดเลยครับผม ก็ ประมาณนี้ผมขั้นที่ห้าก็จะบวกระยะสิบแล้วก็บวกตี ช้าขึ้น สี่จุดห้า นะฮะวินาทีนะครับผมแล้วก็บวก สามพันแปดร้อย damage ครับผมขั้นที่ห้าขั้นที่หกแล้วใช่ไหมขั้นที่หกก็บวกระยะสิบนะครับผมก็ตีช้าขึ้น สี่จุดห้า นะฮะแล้วก็บวก ห้าพัน สามร้อยสามสิบหก damage นะฮะ ก็นี่ครับผมขั้น มีขั้นถึงหกนะฮะผม ก็ damage รวมก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยแปด นะครับผม แล้วก็ระยะ เจ็ดสิบสอง ความเร็วการโจมตี สิบห้า นะฮะ ก็ เป็นตัวที่ยืนต้นเกมก็ได้นะครับผมรอ wave สองคล้ายๆเอสคานอครับผมเอสคานอมันหกร้อยใช่ปะล่ะเจ้านี่ก็หกร้อยเหมือนกันครับผมก็ ยืนต้นเกมได้เหมือนกันครับ อืมแต่ก็จะตีช้าหน่อยนะผมตอนช่วงที่อัพเริ่มเยอะแล้วนะ โอเคเรามาดูของ Snake Man กันนะครับผมลูฟี่ใช้ สองพันห้าร้อย นะครับผมในการวางขั้นแรก ก็ ตีโอ้โหเป็น เอ โอ อี ช่องแคบเลยนะครับผม ก็เอฟเฟกต์ตีประมาณนี้นะฮะผมตี หกจุดห้า วินะฮะระยะ ห้าสิบ แล้วก็ damage สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับต้นเกม ก็ขั้นที่หนึ่งนะฮะก็ บวกสองแล้วก็บวกสองระยะแล้วก็บวกสองร้อยเจ็ดสิบนะฮะ ขั้นที่สองก็เหมือนกันครับผม ขั้นที่สามนะครับผมจะบวก อ่าตีเป็นลาแป๊บนึงนะฮะ อ่าบวกบวกระยะสี่สิบนะครับผมแล้วก็บวกสองร้อยแปดสิบสาม damage แล้วก็ เปลี่ยนเอฟเฟกต์การโจมตีนะครับผมเป็นประมาณนี้นะฮะก็จะดูรกๆหน้าจอหน่อยนะครับผม อืมโอ้โห อืมเท่มากนะครับผมยอดเยี่ยมครับผมขั้นที่สี่เดี๋ยวผมก็จะบวกระยะสองนะครับผมแล้วก็ สามร้อยสาม damage นะฮะ ขั้นที่ห้าก็บวกระยะสองครับผมแล้วก็บวกสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง damage นะฮะ แล้วก็ขั้นที่หกครับผมบวกระยะสิบแล้วก็แปดร้อยสิบ damage แล้วก็เปลี่ยนเอฟเฟกต์การโจมตีนะฮะผม ก็ขั้นที่หกก็จะบวกระยะยี่สิบแล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ damage นะฮะ ก็ อัพเจ็ดขั้นนะผมระยะประมาณนี้เลยนะฮะ ก็ damage รวมทั้งหมดก็คือ สามพันแปดร้อย นะครับผมระยะก็หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับผมเกือบก็เกือบทั้ง map นะฮะแล้วก็ความเร็วการโจมตี หกจุดห้า นะฮะผม ก็ ประมาณนี้นะครับผมก็ ค่อนข้างที่จะดีทั้งสองตัวนะครับผมเท่าที่ผมดูมาแล้วก็มีดีประมาณสามตัวในอัปเดตนี้นะก็อันดับหนึ่งผม ยกให้คุมะนะสำหรับผมนะอันนี้ความคิดส่วนตัวผมอันดับหนึ่งให้คุมะนะครับผม อันดับสองให้ลูฟี่นะครับผมสเน็กแมนแล้วก็อันดับสามให้เรนโงคุนะครับหกดาว ก็ที่เหลือก็ไปจัดเอาครับผมเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยดีนะครับแต่มันก็ ใช้ได้ครับผม อ๋อใช่จีระยะก็ดีนะครับผมคลิปหน้าอาจจะเป็นจีระยะนะครับผม ก็ผมได้ ไอ ดี ลองมาแล้วนะ ก็ ส่วนเงินรวมนะครับผมของแต่ละคนเดี๋ยวผมจะไปสรุปท้ายคลิปนะ ก็ อ่า เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับเจ้าสองตัวละครที่รีวิวไปนะครับผมก็ เพื่อนๆคิดว่าไงครับ ก็สำหรับเจ้าสองตัวนี้ อ่า มาอ๋อใช่ผมจะสรุป เจ้าสองตัวนี้นะครับว่าใช้เงินทั้งหมดเท่าไหร่สำหรับลูฟี่หมวกฟ้านะครับผมใช้เงินทั้งหมด สองหมื่น อ่าประมาณ <laughs> ประมาณเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผมลืม สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมสำหรับเจ้าลูฟี่ตั้งแต่วางจนถึง สิ้นสุดนะครับผม ก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะสำหรับเจ้าลูฟี่เนี่ยก็ตัวที่สองครับผมก็เจ้าคูมะครับผม อ่าขอดูแป๊บผมลืมนะครับผม อ่าเจ้าคูมะนะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับ ก็ใช้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ นะครับผม ก็ ถูกมากนะครับผมแล้วก็ดีมากด้วยนะครับ ก็ในอัปเดตนี้ก็คงไม่มีตัวที่ดีกว่านี้แล้วนะครับสำหรับเจ้าคุมะแล้วก็ หมวกฟางลูฟี่นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมกำลังคิดอยู่ว่ามันจะดีกว่าลูฟี่หรือเปล่าก็คือจิระยะนะซึ่งผมมีใน ไอ ดี ลองแล้วน่าจะได้รีวิวพรุ่งนี้นะ ใช่ครับแล้วก็ อ่าลูกออฟนะ ลูกลูกออฟใช่ไหม อ่า น่าจะใช่นะครับผมลูกออฟเจ้าเนี่ยนะครับผมก็หาได้จากด่าน tier สามกับด่าน อ่า ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ challenge นะครับผม challenge ก็จะได้ลูกไฟนะครับผม ก็เมื่อใส่ให้ตัวใดตัวหนึ่งในพวกเนี้ยก็จะติดสถานะไฟด้วยครับผมเวลาตีแล้วก็ tier สาม tier สามของ เอ้ย tier สามหรือ land สามไม่รู้ tier สามมั้งน่าจะ tier สามนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยครับผม tier สามก็จะเป็น ลูกออฟเมื่อใส่มามันก็จะลดเงินในการอัพบางส่วนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าคลิปผิดหรืออะไรผมขอโทษด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้กันด้วยนะครับผมคลิปหน้ามีตัวอะไรมารีวิวเดี๋ยวผมก็จะ ลงไว้ให้เลยนะครับผมสำหรับพรุ่งนี้ นะส่วนคนที่ถามหา stream ก็ พี่มีเวลาเดี๋ยวพี่จะทำให้นะฮะก็ น่าจะไม่ใช่คืนนี้ด้วยคืนนี้ผมติดธุระนะ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็บายจ้า